และยาฮูอาตรัสกับโมเช จงกล่าวแก่บุตรของอิสราเอลว่าผู้ใดในบุตรของอิสราเอลหรือในคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในอิสราเอลที่ถวายลูกหลานของตนแก่โมเล็กจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนประชาชนแห่งแผ่นดินจะเอาหินขว้างเขาให้ตาย และเราเราจะหันหน้าของเราต่อสู้ชายคนนั้นและจะตัดเขาออกจากท่ามกลางประชาชนของเขาเพราะเขาได้ถวายลูกหลานของเขาแก่โมเล็กเพื่อทำให้สถานที่บริสุทธิ์ของเราเป็นมลทินและดูหมิ่นพระนามบริสุทธิ์ของเรา และหากประชาชนแห่งแผ่นดินหลับตาเมินเฉยต่อชายคนนั้น เมื่อเขาถวายลูกหลานของเขาแก่โมเล็กและพวกเขาไม่ฆ่าเขา แล้วเราจะหันหน้าของเราต่อสู้ชายคนนั้นและต่อสู้ครอบครัวของเขาและจะตัดเขาออกรวมทั้งบรรดาผู้ที่ไปเล่นชู้ตามเขาคือไปเล่นชู้ตามโมเล็กออกจากท่ามกลางประชาชนของพวกเขา และผู้ที่หันไปหาคนทรงและผู้ที่ติดต่อกับวิญญาณเพื่อไปเล่นชู้ตามพวกเขาเราจะหันหน้าของเราต่อสู้ผู้นั้นและตัดเขาออกจากท่ามกลางประชาชนของเขา และพวกเจ้าจงแยกตัวออกมาและจงเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะเราคือยาฮูอาเอโลฮิมของพวกเจ้า และพวกเจ้าจงรักษากฎของเราและปฏิบัติตามเราคือยาฮูอาผู้ที่แยกพวกเจ้าออกมา เพราะทุกคนที่แช่งพ่อหรือแม่ของตนจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนเขาได้แช่งพ่อหรือแม่ของตนโลหิตของเขาตกอยู่บนตัวเขาเอง และชายที่ล่วงประเวณีกับภรรยาของชายอื่น ที่ล่วงประเวณีกับภรรยาของเพื่อนบ้านของเขาชายล่วงประเวณีและหญิงล่วงประเวณีจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน และชายที่นอนกับภรรยาของพ่อตนได้เปิดกายที่เปลือยเปล่าของพ่อตนทั้งสองจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนโลหิตของพวกเขาตกอยู่บนตัวพวกเขาเอง และชายใดที่นอนกับลูกสะใภ้ของตนทั้งสองคนนั้นจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนพวกเขาได้ก่อความวุ่นวายเลือดของพวกเขาตกอยู่กับพวกเขาเอง และชายที่นอนกับชายเหมือนกับที่นอนกับหญิงทั้งสองได้กระทำสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนพวกเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนโลหิตของพวกเขาตกอยู่บนตัวพวกเขาเอง และชายที่แต่งงานกับหญิงและแม่ของหญิงนั้นเป็นความชั่วร้ายพวกเขาจะถูกเผาด้วยไฟทั้งเขาและพวกเขาเพื่อมิให้มีความชั่วร้ายในท่ามกลางพวกเจ้า และชายที่ร่วมประเวณีกับสัตว์เขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนและสัตว์นั้นพวกเจ้าจงฆ่าเสีย และหญิงที่เข้าใกล้สัตว์ใดๆและผสมพันธุ์กับมันพวกเจ้าจงฆ่าหญิงนั้นและสัตว์นั้นพวกเขาจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอนโลหิตของพวกเขาตกอยู่บนตัวพวกเขาเอง และชายที่รับน้องสาวของตนลูกสาวของพ่อตนหรือลูกสาวของแม่ตนและเห็นกายที่เปลือยเปล่าของเธอและเธอเห็นกายที่เปลือยเปล่าของเขาเป็นความชั่วร้ายและพวกเขาจะถูกตัดออกต่อหน้าประชาชนของพวกเขาเขาได้เปิดกายที่เปลือยเปล่าของน้องสาวตน เขาแบกความผิดบาปของตน และชายที่นอนกับหญิงในระหว่างที่เธอเจ็บป่วยและเปิดกายที่เปลือยเปล่าของเธอ เขาได้เปิดเผยการไหลของเธอและเธอได้เปิดเผยการไหลของโลหิตของเธอทั้งสองจะถูกตัดออกจากท่ามกลางประชาชนของพวกเขา และอย่าเปิดกายที่เปลือยเปล่าของน้องสาวแม่ของเจ้าหรือของน้องสาวพ่อของเจ้าเพราะนั่นคือการเปิดเผยเนื้อหนังของตนเองพวกเขาแบกความผิดบาปของตน และชายที่นอนกับภรรยาของลุงตนเขาได้เปิดกายที่เปลือยเปล่าของลุงตนพวกเขาแบกบาปของตนพวกเขาจะตายโดยไม่มีลูก และชายที่รับภรรยาของพี่ชายตนเป็นความไม่สะอาดเขาได้เปิดกายที่เปลือยเปล่าของพี่ชายตนพวกเขาไม่มีลูก และเจ้าจงรักษากฎทั้งหมดของเราและคำตัดสินที่ถูกต้องทั้งหมดของเราและปฏิบัติตามเพื่อว่าแผ่นดินที่เรากำลังนำเจ้าไปอาศัยจะไม่อ้วกเจ้าออกมา และอย่าดำเนินตามกฎเกณฑ์ของประชาชาติซึ่งเรากำลังขับไล่ออกไปต่อหน้าเจ้าเพราะพวกเขากระทำตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ทั้งหมด ดังนั้นเราจึงเกลียดชังกฎเกณฑ์เหล่านั้น แต่เรากล่าวแก่เจ้าว่าเจ้าจะได้ครอบครองแผ่นดินของพวกเขาและเราเองจะให้แก่เจ้าเพื่อครอบครองแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบ่าเราคือยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าผู้ได้แยกเจ้าออกจากชนชาติทั้งหลาย และเจ้าจงแยกแยะระหว่างสัตว์สะอาดและไม่สะอาด และระหว่างนกไม่สะอาดและสะอาดและอย่าทำให้ตัวเองน่าสะอาดด้วยสัตว์หรือนกหรือสิ่งใดที่เลื้อยคลานบนพื้นดินซึ่งเราได้แยกออกจากเจ้าว่าไม่สะอาด และเจ้าจงเป็นผู้บริสุทธิ์แก่เราเพราะเรายาฮูอาเป็นผู้บริสุทธิ์และได้แยกเจ้าออกจากชนชาติทั้งหลายให้เป็นของเรา และชายหรือหญิงที่มีวิญญาณกลางหรือเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน ให้เอาหินขว้างเขาตายเลือดของเขาตกอยู่บนเขาเอง